PM Gadget สวัสดีครับ
มีคณะโหราจารย์นะคะที่มาร่วมงานกับเราและมาร่วมตรวจดวงชะตากับทุกท่านภายในงานนี้นะคะเรียนเชิญค่ะถ่ายภาพร่วมกับบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
วันนี้นะครับ ผมได้พาทุกคนนะครับมาดูงานนะครับมหากันนภาตีนะครับ เทศกาล คเนศจตุรถีและมหกรรมพิฆเนศศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ อันนี้ผมก็มาเดินดูงานนะครับ ว่าคนเยอะไหมนะครับ
เรียนเชิญนะคะด้านบนเวทีเลยค่ะ
ก็จะมีแบบว่าดารานะครับ แล้วก็ในส่วนของ
โอ้โหราจารย์นะคะ
เอ่อ นักพยากรณ์นะครับ
คุณนพชานันท์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทวาลัยของพระพิฆเนศนะครับ
คุณโทนี่เชิญค่ะ คุณนกนะคะเชิญค่ะคุณโทนี่ด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญโหราจารย์ทุกท่านนะคะที่มาร่วมตรวจดวงชะตากับเราในวันนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูบอร์ดหน่อยนะครับ ว่านักพยากรณ์มาวันไหนวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ชื่ออะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ผมไล่ดูบอร์ดให้เลยนะ ใครอยากดูดวงนะครับ ก็แคปภาพเองนะครับ ผมไล่ให้ดูนะ ถึงวันที่สิบเอ็ดนะ
วันนี้เรามีตรวจดวงชะตานะคะด้วยภาพตรงนี้เลยนะคะ
มาดูโซนซ้ายจาก หันหน้าจากหน้าเวทีมาโซนซ้ายบ้างนะครับว่า
ซึ่งได้รับเกียรติจากโหราจารย์ของเราวันนี้วันละประมาณสิบห้าท่าน
วันนี้ นักพยากรณ์มากันเยอะหรือเปล่านะครับ
สลับปรับเปลี่ยนกันมาเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตขยับกันนิดนึงนะคะซ้อนไหล่กันดีกว่าค่ะซ้อนไหล่
วันนี้มีแต่คนแต่งตัวสวยๆนะครับ
นี้ง่ายๆเลยใคร
ใส่ชุดเหมือนอินเดียนะครับเขาเรียกว่าใส่ผ้าอะไรเหรอ
รู้สึกว่า
ผ้าสาลีเหรอ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ ก็มีเอ่อลูกค้าให้ความสนใจในการดูดวงนะครับ พอสมควรนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ส่วนทาง Fortune ก็ได้ทำการไลฟ์สดไว้ให้นะครับ ลูกค้าก็สามารถไปติดตามไลฟ์สดของ Fortune ได้นะครับ ภาพชัดมากนะครับ เพราะเขาขึ้นโดรนด้วยมั้งการเดินทางก็มาง่ายๆนะครับ ตรงนี้สถานที่จัดงานอยู่ริมถนนเลยครับ นั่ง เอ็ม อาร์ ที นะครับ มาลงสถานีพระรามเก้านะครับ แต่ว่าฝนตกอีกแล้วครับ ก็ฝนตกเพิ่งหยุดเนาะ พื้นก็จะมีความแบบเปียกนิดหน่อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในการแบบว่าดูไพ่ยิปซีนะครับ
รู้สึกว่าโอเคมองไม่เห็นข้อมือนะคะพยายามหาข้อนะคะโอเคค่ะเชิญค่ะ ถ้าใครจะซื้อก็ขยับไปอยู่ด้านหลังได้นะคะ โอเคค่ะนับหนึ่งสองสามที่สิบ
สำหรับเอ่อสายมูนะครับ ก็จะมีในส่วนของพระพิฆเนศนะครับ
ใครอยากจะรู้ว่าจะต้องบูชาองค์พ่อพระเนตรความสายนี้วันนี้นะคะ
มาให้บูชานะครับ หรืออาจจะเป็นในส่วนของ
ลองมาตรวจเช็คดวงชะตาได้นะคะ
เอ่อของขลังนะครับ ด้านบนเวทีครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอให้รวยรวย โชคดีโชคดีโชคดี รวยทันที รวยทันใจ รวยทันใจ รวยทันใช้ รวยชาตินี้ ตลอดถึงชาติหน้า
วันนี้ผมเอาไม้มานะครับ ได้เปรียบหน่อย ไม้สูงนิดนึงนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์คฑานะคะและโหราจารย์ทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะคะกลุ่มศิลปินภายในงานและกลุ่มสื่อมวลชนและ เค โอ แอล ทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ คณะโหราจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปนั่งตรวจดวงชะตากันต่อ ถูกใจท่านไหนตรวจดวงชะตากับท่านนั้นได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้านล่างได้ไหมคะ คุณหนึ่งคุณทรายอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะ ท่านไหนอยากถ่ายภาพกับอาจารย์นะคะต้องเร่งเวลานิดนึงนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปทำภารกิจกันต่ออาจจะถ่ายภาพอาจารย์ด้านล่างบนเวทีขอเป็น เค โอ แอล ต่อเลยนะคะเชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์คฑานะคะอาจารย์เรียกลงให้เรียบร้อยเลยขอบคุณค่ะเดี๋ยวรบกวนนะคะ โหราจารย์ทุกท่านนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะด้านล่างเวทีก่อนค่ะตอนนี้ขอเป็นกลุ่ม เค โอ แอลนะคะด้านบนเวทีคุณหนึ่ง
หน้างานก็ประมาณนี้ครับ วันนี้วันที่สองนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ผมลงมาอีกนะครับมาดู
คุณทรายอยู่ด้านบนเวทีนะคะ
ว่า
คุณน้ำตาลเชิญค่ะ
มีนักพยากรณ์มาเพิ่มเติม มีใครกันบ้างนะครับผม ก็ขอให้ฝนไม่ตกอะครับ ฝนตกทีไรมันก็จะแบบ
โอเคนะคะ
เฉอะแฉะทุกทีเลยครับ ขอปิดไลฟ์ไว้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับผมเอ่อผมว่า
จริงๆแล้วยิ่งกว่างานวันเด็กนะ
อยากให้ทุกคนนะครับ มีโอกาสนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะเพราะมันเดินทางกันง่ายมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รีบกลับรีบกลับไปที่โต๊ะไม่รู้ว่าไพ่หายไปหรือยังนะคะ
ถ้าเกิดใครนำรถส่วนตัวมาก็สามารถจอดไว้ด้านบนเลยนะครับ
ไพ่ยังอยู่ที่โต๊ะหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
หรือว่าใครนั่งเอ็มอาร์ทีมาก็
โอเคขอบพระคุณค่ะ
ลงสถานีพระรามเก้าได้เลยนะครับผมหรือจะนั่งแท็กซี่มาลงก็ได้นะครับ
ขอเชิญกลุ่มสื่อมวลชนและเคโอแอล นะคะเชิญค่ะ
ถ้าเจอรถติดนะครับ
ผมฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามมันด้วยนะคะ PM Gadget สองศูนย์สามหนึ่ง นะคะ Fortune พระรามเก้านะคะผม หากมีกิจกรรมดีๆนะครับ ผมจะรีบมาอัปโหลดขึ้น YouTube ให้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย